แผนการดีดนิ้วจบเกมเยี่ยงธานอสของฮยอนกยูในการแข่งขันเกมหมากหลุมแห่งสมดุล
โอ้ยอึดอัดชะมัดเลย
จะมีช่วงหนึ่งหลังจบการทำ mission เงินรางวัลสำเร็จ ซึ่งสะสมเงินไปได้ถึง 380 ล้านวอนฮยอนกยูมองเห็นช่องว่างในการเอาชนะทันที เขารีบสะกิดฮยอนจุนพันธมิตรที่คุยกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นเพื่อจบเกมนี้ซะ โดยฮยอนกยูพุ่งเป้าไปที่เซเว่นไฮหรือจียอง ซึ่งถ้าใครมีสีใดสีหนึ่งถึง 30 คะแนน เกมก็จะจบลง โดยกติกาบอกไว้ว่า เมื่อจบเกมจะคำนวณคะแนนตามสูตรนี้ ถ้าหากทำได้ไม่ถึง 15 คะแนน จะถูกลดพีชลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งถึงเขาจะทำคะแนนได้ไม่ถึงเหมือนกัน แต่ยังไงเขาก็จะไม่ตุยอยู่ดี แต่แผนการนี้จะทำให้ใครคนหนึ่งใน 4 คนนี้ที่ถ้าหากได้ที่สุดท้าย นอกจากจะโดนยึดพีชครึ่งหนึ่งแล้ว ต้องยกพีช 5 อันให้กับคนที่ได้ที่ 1 ด้วย ซึ่งยังไงตัวพีชก็มีไม่พอจึงทำให้ต้องตกรอบและกลับบ้านไป แต่สถานการณ์ก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ฮยอนกยูคิดเพราะโดนฮยอนจุน คนที่จับมือเป็นพันธมิตรตั้งแต่ต้นหักหลัง และมีหนำซ้ำเขายังวางแผนกับอึนยูว่าจะร่วมมือในการกำจัดฮยอนกยูตั้งแต่ต้นแล้วด้วย